ศาลเจ้าในจังหวัดไอจิที่มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมาก สวัสดีค่ะโซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่า จะมาแนะนำศาลเจ้าเล็กๆที่ทุกคนไม่น่าจะรู้จักโซนชอบไปศาลเจ้ามากๆ แล้วยิ่งเป็นศาลเจ้าที่มีลักษณะเฉพาะตัวเนี่ยยิ่งชอบเป็นพิเศษ แต่ว่าในจังหวัดไอจิอะศาลเจ้าก็มีไม่ค่อยเยอะเนาะ แต่ซนก็ค้นหาข้อมูลจนเจอกับศาลเจ้าวาเคโอเอะศาลเจ้าฟุ้งฟิ้งที่ประดับตกแต่งตามฤดูกาล มาค่ะ มาตามดูกันเลย ดูค่ะอันนี้ตุ๊กตาไล่ฝนค่ะ
อ่านึกว่าจะเป็นการบูน เหมือนเรา
ตุ๊กตาไล่ฝนแต่ฝนตอนนี้ใกล้จะตกแล้ว
ใช่ค่ะลมณ์ดีมากเลยตอนนี้จ้า
จะมีทั้งสองข้างจะมีการแบบวาดรูปวาดหน้าด้วยนะทุกคนน่ารักดี
อืม
ฟุ้งฟิ้งตุ๊กตาไล่ฝน
น่าจะมีสีเขียวด้วยนะไม่
เดี๋ยวเรามาล้างมือก่อนไป ทำบุญกันนะคะ โอ้ยนี่อันนี้ไม่เกี่ยวกับเสนะคะแปลว่ามีความ
ความสุข
แน่ <laughs> มีน้องเป็ดด้วยที่อื่นๆนะก็จะมีหลากหลายเนาะแบบเขาจะตกแต่งให้ดูน่ารักอะนะ ก่อนอื่นตักมานะคะหนึ่งกระบวยแล้วก็ล้างมือซ้ายนะคะ ล้างมือขวา แล้วก็กลับมานะคะแล้วก็มาบ้วนปากนะคะ เสร็จแล้วแล้วก็ที่เหลือนะคะล้างกระบวยเพราะว่า ให้คนอื่นใช้ต่อ ระหว่างกลับที่เดิม
แกล้งน้องเป็ดหน่อยคว่ำน้องเป็ดไว้
ตักน้องเป็ด
เออ
เก็บน้องเป็ดขึ้นมานะคะ ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว พอน้องเป็ดไว้ให้คนต่อมาจะได้เห็นแล้วแบบว้าวน้องเป็ด
เอาสิ
เสร็จแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นที่ล้างมือนะคะ
ได้ ครอบครัว
ครอบครัวเป็ด
ครอบครัวตัวป่วน
ที่ล้างมือล้างปากเหมือนเมื่อกี้นี้ไงที่ล้างก่อนเข้าเคารพ
โอ้ลมเย็นดี
พอเดินเข้ามาข้างในนิดหน่อยก็จะเจอกับกระดิ่งลม ประสานเสียงได้เพราะมากๆเลยแถมมีหลากสีด้วยนะเป็นสีรุ้งเลยอ่ะอย่างสวยขอเดินเล่นเดินชมตรงนี้ก่อนนะ
ตริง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 
เอาล่ะมาเดินเล่นต่อกันดีกว่าคนที่มาขอพรในศาลเจ้านี้เนี่ยมักจะขอพรในด้านให้ครอบครัวอยู่อย่างปลอดภัยแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานการใช้ชีวิตครอบครัวแล้วก็คลอดบุตรง่ายเพราะว่าเทพที่มาประดิษฐานอยู่ที่นี่คือเทพอิซานางิกับอิซานามิซึ่งเป็นเทพสามีภรรยาที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นเลยนะก็ตามความเชื่อของศาสนาชินโตเป็นผู้ที่สร้างแผ่นดินญี่ปุ่นขึ้นมาจากน้ำทะเลแล้วก็ให้กำเนิดโอรสกับธิดามากมายอย่างเช่นเทพพระอาทิตย์อามาเทราสึเพราะคนญี่ปุ่นเองก็นับถือพระอาทิตย์เนอะ
เราก็จะมาขอพรตรงนี้นะคะ ให้เราสั่นกระดิ่ง
ดูอย่างในธงชาติสีก็ยังเป็นพระอาทิตย์เลยซึ่งเทพพระอาทิตย์ก็เป็นหนึ่งในบุตรของลูกอิซานางิกับอิซานามินี่เอง อย่างที่บอกว่าศาลเจ้านี้เหมาะแก่การถ่ายรูปมากๆ น่าจะใส่กิโมโนมาเนาะ ทางศาลเจ้าเขาก็อยากจะให้เราถ่ายรูปด้วยนะ ดูสิขาตั้งกล้องอันนั้นน่ะเห็นไหม ซนก็ไม่ได้เตรียมนะ อันนั้นเป็นของศาลเจ้าเองนะคะ
อันนี้เขามี prop ให้เราถ่ายรูปด้วยนะคะ เราไม่ได้เตรียมมานะคะ น่ารัก เป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น
สามารถสนับสนุนซนได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกันด้วยนะ
อ่า ให้มีกินมีใช้สุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมา แล้วก็มีแต่ อ่า อะไรนะ ดวงดีอ่ะ
ยกขึ้นเลยเมื่อกี้วาบเลย
ยกไงอ่ะ
ยกทั้งตัวขึ้นเลย
ยกทั้งตัวเลยเหรอ
สองมือยกขึ้นเลย
ไหนบอกเบา
เบามันยกเมื่อกี้ขึ้นเบามาก โอ้พี่โซนไม่ขึ้นเลยอ่ะ
โอ้ย ขอบคุณค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบว่ามีโกะนะ มานั่งเรียงราย แล้วก็จะมีให้แบบเขียนโนโกชูอิง แล้วก็เป็นอะไรอะ พวกเครื่องรางอะ แต่วันนี้เขาปิดนะคะ เสียดายมากๆเลยอะ แง่ เสียใจ แต่ว่าเป็นศาลเจ้าเล็กๆนะคะ เล็กกว่าที่โซนคิดไว้นะ แต่ก็สวยงามนะคะ ดูสิเขาก็จะประดับประดาสวยงามมากทุกคน ถ้าเกิดมีโอกาสก็ลองแวะมากันดูนะคะ แล้วจะบอกว่าตรงนี้ห้องน้ำคือสะอาดมากทุกคน modern modern นะคะ modern <laughs> สะอาดดีงามค่ะ ปกติจะแบบไม่ค่อย work แต่ที่นี่ดีนะคะ ถึงแม้ทุกส่วนจะดูแบบว่าเก่าๆ สีซีดนิดนึงนะ เพราะว่าน่าจะใช้ซ้ำมาทุกคนล่มอ่ะ แต่ห้องน้ำดีค่ะ ที่ดับเพลิงน่ารักไหม ที่ดับเพลิงที่อยู่ในศาลเจ้านะคะ
ศาลเจ้านี้เปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง สี่โมงห้าสิบนาที วันที่ซนไปเนี่ยเป็นวันธรรมดานะ ไม่มีคนเลยค่ะ ก่อนที่ซนจะไปเนี่ยมีอยู่ประมาณ สี่ห้า คน แล้วหลังจากนั้นก็คือเขาก็กลับกันแล้วแยกย้าย เป็นศาลเจ้าที่ค่อนข้างเดินทางไกลนิดนึงนะ <laughs> เดินจากสถานีรถไฟเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ จริงๆก็มีรถบัสแหละ แต่ว่าเราเดินนะ เราออกกำลังกาย แอบเหงานะ ดูเปล่าเปลี่ยววาเว แต่ว่าถ้าเรามาถ่ายรูปมันจะเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่าไม่ติดใครเลยค่ะ เอาล่ะ ถ้าอยากมาถ่ายรูปสวยๆก็แนะนำที่นี่แหละ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มาตันเนะ บาย